ไปทำวิดีโอได้เปล่า
Socialcam มาแล้วนะครับอ่าทุกคนเรียกร้องให้อ่าเราก็จะมากินให้ดูนะครับ
예, 예, 문자로 하 세요, 문자. 예.
ว่าปลาหมึกดิ้นแผ่วเพลๆสดๆแบบนี้เราจะกินยังไงกัน อืม
อีอ่ะ
เริ่มเลยนะครับอ่าทีงั้นเอาเอาเอาถ่ายต่อจับต่อจับต่อ
อันนี้คุณจะให้มาครับ
อืม
เดี๋ยวชนแก้วแล้วกินเหล้าก่อนใช่ไหมครับแต่ก่อนกินยังกินยังไงดีคุณจีดีครับอันนี้อัน
อ่าโอเค อ่า
อ่า
Test ค่ะ
นี้ก่อน
test
อันนี้น้ำมันงากับเกลือ
อ่า ฮะ
test by คุณปีเตอร์ค่ะ
ครับ แล้วก็จับเลย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
เอากี่ตัวเนี่ย
อันนี้
แรงมาก
เอาชิ้นเดียวก็พอ
โอ้ยมันดิ้นอ่ะ โอ้ยแล้วมันดูดด้วยอ่ะ
เออเนี่ยแล้วมันกอดกันน่ะนี่แหละนี่แหละดูคุณปีเตอร์ค่ะบอกเราไปไปจุ่มจุ่มน้ำมันงาเพื่อไม่ให้มันติดปากเรา
นะฮะ
เอาแล้วนะคะวินาทีแล้วจะโชว์ โอ้ยโอ้ย พี่จะโชว์
เอา อ้าม อืมเอามั่งเอามั่งเอามั่งนะฮะจัดไปนะครับ
จัดไปค่ะนันเน็กจัดไป
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นตานันเน็กนะคะ
คุณผู้ชม
ทำหน้าค่ะทำหน้า
แล้ว
ภาษาเกาหลีเรียกว่า
แล้วผมจะ ผมจะกินได้ไหมครับ
ลักจิ ลักจิลักจิ
มันยังดิ้นดิ้นอยู่เลย
ลักจิก็ ลวกปลาหมึก
แล้วคุณดู
รักจิก
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ว่ามัน เอ้ยอย่าแย้ง
ดักจิกปลาหมึกสดเนี่ย
จัดการมันค่ะ
เออนะครับ
อร่อยอ่ะอร่อย
จัดการมันเลยค่ะนันเน็กจัดการมันเลย
แล้วต้องกินโซจูก่อนไหม
แล้วก็กินแล้วแก้วสองแก้วสองแก้วครับสองแก้ว
อ้าว
โซจู
พี่เน็ก
อืมโดน
เออ ร่วงแล้ว
อื
แก้ว
ม
ครับ
อืม
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยชิต อร่อยมาก จริงป่ะ
อ่ะเดี๋ยวต้องเอานี่
กรุณาพูด
อร่อยจริงๆ
ก่อนใช่ไหม
กรุณาพูดกรุณาพูดความ
อร่อยอร่อยอร่อย
อ๋อ
จริง
ไอ้เพื่อน
ไปคะ
นี่ก่อนใช่ป่ะ
ลองชิมดู
เร็วๆค่ะจัดไปค่ะ
อ่ะ
เอาเดี๋ยวอะไรครับ
อ่ะ
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
โอ้
ดิ้นดิ้นดิ้นเอาเร็ว
อ๋อหมดแก้วเลยเหรอ
หมดแก้วเลยเหรอ
คือไม่กล้า
หมดแก้วเว้ย
อ้าวมันหยุดดิ
เขาบอกหมดแก้ว
น้องพลอยถ่ายรูป